มาครับ FC และพี่น้องทุกท่านนะครับพามาชมตู้หลุมยางอะไหล่นะฮะใน Nissan March นะครับ งานติดตั้งวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นงานมา 2 วันนะครับ เดี๋ยวพารับชมนะฮะ ตู้นี้ 10 นิ้วนะครับโครงหล่อแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ ให้เบสลึกนะฮะ ตีซาวท้ายเต็มพื้นที่เลยนะครับ ส่วนงานซาวข้างซ้ายขวานะครับ 6644 นะฮะหุ้มหนังสีชมพูไฟสีชมพูล้วนนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะฮะ 6644 นะฮะ เสียงคมชัดเลยนะฮะ เบสตึงเบสตึงนะครับ Power Amp ซ่อนใต้เบาะ2ตัวนะฮะ ประตูลงที่เดิมฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band นะครับ ติดตั้งไว้ในตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวพามารับชมงานเข้าฟิวส์นะฮะด้านหน้ากันหน่อยนะครับ เรายังให้ความสำคัญนะครับสำหรับงานสายนะฮะกระบอกฟิวส์จาก Exus นะครับ เข้า 1 ออก 2 A1 และ A2 ฮะ A1 ทำหน้าที่ขับ เสียงกลางนะฮะ เป็น Power Amp 4 Channel Class D นะฮะ รวมถึงประตูด้วย A2 ขับ sub นะฮะ เก็บสายเรียบร้อยแบบนี้ฮะ รัดด้วยกระดูกงูห่อด้วยท่อหดเก็บด้วย cable tie นะครับ Nissan March รถเล็กๆนะ หัวใจ ใหญ่ๆ สีชมพูแบบนี้นะครับ ฟังได้ทุกแนวทุกแนวเลยนะครับ ใครอยากได้งานสวยแบบนี้นะฮะ เสียงดีๆนะฮะ ราคาไม่แพงมากนะครับ ชุดนี้ 25 ใบเทา 9 ใบแดงนะครับ ใครอยากได้ก็ inbox มาหาน้าได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวลาไปก่อน สวัสดีครับ